สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับกลับเข้าสู่ช่อง LUXER นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับวันนี้นะครับเป็นเครือข่ายของ TrueMove นะครับวันนี้มีทั้งหมด 8 ตัวนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมในต่อๆไปนะครับ ก็โอเคนะครับก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยนะครับก็ไม่ควรมีตังค์ในซิมเพื่อป้องกันการโดนหักเงินนะครับผมแล้วก็แนะนำว่าให้ใช้ซิมสำรองซิม 2 หรือว่าซิมที่เราไม่ได้ใช้งานเนี่ยมากดสมัครนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะครับผมนะโอเคนะครับแล้วก็ข้อที่2นะครับผมก็คือใส่ให้ครบทุกตัวนะครับรหัสเน็ตทุกตัวมีเงื่อนไขนะครับถ้าซิมของคุณตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตก็สามารถใช้งานได้นะครับแต่ถ้าซิมของคุณไม่ตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับเพราะฉะนั้นใส่ให้ครบทุกตัวนะโอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเราจะไปเริ่มรหัสเน็ตตัวแรกกันเลยนะครับสำหรับรหัสเน็ตตัวแรกนะครับผมกดดอกจัน878นะครับผมตามด้วยดอกจัน2สี่เหลี่ยมนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมดอกจัน ตัวนี้นะครับ320 MB นะครับใช้ ระยะเวลาในการใช้งานอยู่ที่1วันนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับทวนกันอีกครั้งหนึ่งดอกจัน878ดอกจัน2สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้320 MB ใช้งานได้1วันนะครับผม สำหรับตัวที่2นะครับดอกจัน878นะครับดอกจัน808 118สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับผมเอาขออภัยครับ119นะ สำหรับตัวนี้นะครับแลกวันใช้งาน นะครับผมได้สูงสุด120วันหรือว่า4เดือนเลยนะครับผม ดอกจัน878นะครับดอกจัน808 119สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้แลกวันใช้งานได้90วัน120วันนะครับขออภัยหรือว่า4เดือนเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่3นะครับดอกจัน900นะครับผมดอกจัน7162สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ10กิกนะครับระยะเวลาการใช้งานอยู่ที่7วันหรือว่า1สัปดาห์นะครับ ก็ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน900นะครับดอกจัน7162สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้10กิกใช้งานได้7วันหรือว่า1สัปดาห์นะครับผม แล้วก็ตัวที่4นะครับผมดอกจัน878นะครับดอกจัน2และดอกจัน1สี่เหลี่ยมนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผม320 MB นะครับใช้งานได้1วันนะครับผม ก็ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน878นะครับดอกจัน2ดอกจัน1สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้320 MB ใช้งานได้1วันนะครับ ตัวถัดไปเป็นตัวที่5นะครับผม ดอกจัน878นะครับดอกจัน808นะครับ123สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ100 MB ใช้งานได้1วันนะ ก็ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน878นะครับดอกจัน808 123สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้100 MB ใช้งานได้1วันนะครับแล้วก็ตัวที่6นะครับดอกจัน ดอกจัน118นะครับ ดอกจัน901สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ1กิกนะครับใช้งานได้1วันนะครับก็ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน118นะครับดอกจัน901สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้1กิกใช้งานได้1วันนะ แล้วก็ตัวที่8ตัวที่7นะครับดอกจัน878นะครับดอกจัน808 117นะครับ สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับดอกจัน878นะครับดอกจัน11 808 117สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ500 MB ใช้งานได้1วันนะครับขออภัยนะอาจจะติดขัดนิดนึงนะครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับดอกจัน808สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ15กิกนะครับใช้งานได้30วันหรือว่า1เดือนนะ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน808สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้15กิกใช้งานได้30วันหรือว่า1เดือนนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะถึง มุ่งหน้าก็คือจะขอให้ 4,000 ซับเร็วๆก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีทุกคนนะครับผม ขอให้วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ดีนะครับ
วิธียกเลิกเน็ตฟรีจะมีทั้งหมด2แบบนะครับก็คือวิธียกเลิกเน็ตฟรีทีละตัวนะครับแล้วก็ยกเลิกเน็ตฟรีทั้งหมดที่เราเคย สมัครนะครับผมโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมซึ่งขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะยกเลิกสำหรับเน็ตที่เราเสียตังค์ในการเติมหรือเปล่าแต่แน่นอนว่ามันจะยกเลิกเน็ตฟรีนะครับผมเพราะฉะนั้นก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มจากยกเลิกทีละตัวก่อนนะครับสำหรับการยกเลิกทีละตัวเนี่ยนะครับก็ให้ทุกคนกดดอกจัน901นะครับผมหลังจากนั้นให้กดดอกจันนะครับผมกดตัวที่จะยกเลิกนะครับตามด้วยสี่เหลี่ยมนะครับผมก็อย่างเช่นผมจะยกเลิกตัวที่เป็นรหัสเน็ตฟรีของพม่านะครับก็คือดอกจัน935ดอกจัน9สี่เหลี่ยมนะครับวิธียกเลิกทีละตัวก็คือ สมมุติถ้าผมจะยกเลิกตัวนั้นก็ดอกจัน901นะครับผมดอกจัน935ดอกจัน9นะครับตามด้วยสี่เหลี่ยมนะครับแค่นี้นะครับ ดอกจัน901เนี่ยนะครับก็เป็นตัวยกเลิกนะครับสำหรับดอกจัน935ดอกจัน9เนี่ยก็จะเป็นรหัสเน็ตที่เราจะยกเลิกนะครับก็ให้กดสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกไปได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นการยกเลิกทีละตัวนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีนะครับผมก็สำหรับวิธีที่2เนี่ยนะครับก็คือยกเลิกทั้งหมดนะครับโดยการยกเลิกทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ให้กดดอกจัน190สี่เหลี่ยมแค่นี้เลยนะครับแล้วก็กดโทรออกไปได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นการยกเลิกทั้งหมดเน็ตฟรีทั้งหมดเลยนะครับผม